สวัสดีค่ะ พาไปดูความสำเร็จจากโครงการชุมชนปลอดภัยไร้เหงือกอักเสบ ที่ตำบลกร่ำ จังหวัดระยองค่ะ ทีมงานได้ลงพื้นที่วินิจฉัยชุมชน และพบว่าประชากรส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ซึ่งเจอปัญหาสำคัญคือโรคเหงือกอักเสบสูงถึง 38.89% ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของจังหวัดระยองถึงเท่าตัว และชาวบ้านเองก็โหวตให้เรื่องนี้เป็นปัญหาอันดับหนึ่งที่ต้องการแก้ไขค่ะ จากการวิเคราะห์ พบว่าสาเหตุไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่แปรงฟัน แต่เกิดจากการแปรงฟันผิดวิธีค่ะ เราจึงจัดทำแผนปฏิบัติการ 3 ขั้นตอน คือ ให้ความรู้เรื่องสาเหตุของโรค ฝึกปฏิบัติจริง เน้นเทคนิคการแปรงแบบขยับปัด หรือ Modify Baths และสร้างความยั่งยืน โดยปั้น อสม. ให้เป็นหมอฟันใกล้บ้าน คอยดูแลต่อ ผลลัพธ์น่าประทับใจมากค่ะ หลังจบโครงการผู้สูงอายุมีความรู้และทักษะการแปรงฟันที่ถูกต้อง ผ่านเกณฑ์เกือบ 100% พฤติกรรมเปลี่ยนไปใช้แปรงขนนุ่มและยาสีฟันฟลูออไรด์เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ทำให้ความเสี่ยงโรคเหงือกลดลง โครงการนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า การแก้ปัญหาที่ตรงจุด และการพัฒนาศักยภาพคนในชุมชน คือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพช่องปากที่ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนครับ